สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องเพชร หนองด่าน channel นาะครับเนาะ กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม สูตรคำนวณหวยลาว งวดประจำวันจันทร์ที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2565 ครับผม กับสูตรคำนวณ สูตรหนึ่งเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอ เอาสถิติที่ผ่านมา งวดที่เพิ่งออกมาให้ พี่น้องสมาชิกได้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ว่าทางช่องเฮากะมีตัวใดแหน่เลขเพิ่นออกตัวใดครับผม นี่ครับรางวัลที่ออกเนาะครับเนาะ งวดประจำวันศุกร์ที่ 23 กันยา นะครับ งวดประจำวันศุกร์เพิ่งออกไปนะครับเพิ่งออกปั๊บกะรู้ผลปั๊บกะ คำนวณทำคลิปออกเลยครับผม นี่ครับผม ตัวเลขที่ออกนะครับเนาะ082262ครับผม เลขล่างนี่เป็นเลขเป่านะครับเนาะกวักเป่า22ครับผม นี่ครับทางช่องเฮากะ คำนวณออกมาครับผมก็มี55 22 66ครับผมนี่คือทางช่องคำนวณมานี่คือรางวัลที่ออกนะครับเนาะคือพูดง่ายๆว่าของเฮาเข่าเลขล่าง เป่าล่างเนาะครับเนาะ สำหรับเลขเป่าเข่าเลขล่างครับผมเพราะว่า2ตัวกลางเนี่ยของ กองฉลากลาวเพื่อนจะตีเป็นเลขล่างครับผม สำหรับผู้ที่เขามารับชมใหม่บ่ขั้นเข้าใจเนาะครับเนาะ วิธีการออกฉลากของหวยลาวเนาะครับเนาะ คือทางช่องเฮาคำนวณออกมาถูกตรงตรงเลยครับผม เลขเป่า22ครับผม คำนวณออกมามี55 22 66เนาะครับเนาะ ออก22แล้วก็62ครับผมแต่ว่าทาง เลข คู่ล่างคู่บนของเฮากะต้องขออภัยครับผมมีแค่63เนาะครับเนาะ52 63ซึ่งบ่ถูกครับผมเพราะว่าของเพิ่นออก62เนาะครับเนาะ ข้างบนเฮากะ มีแค่25 <coughs> คือบ่ถูกนะครับเนาะชุด3ตัวของเฮากะ บ่มีครับผมของเพิ่นที่เป็น262ของเฮาก็เป็น259อหยังพวกนี้แหละครับรู้สึกว่าต้องขออภัย สมาชิกทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมต้องขออภัยครับผมแต่แน่ๆก็ อย่างหน่อยของเฮาก็มีเขาเลขเป่าครับผม22ตรงตัวเลยครับผม เพราะว่างวดนี้ทางช่องก็ปกติ ก็บ่ค่อยได้ คำนวณเลขเป่ามาหลายหลายคลิปหลายงวดแล้วเนาะครับ <coughs> มีงวดนี้ก็ คือ บ่รู้หรอกครับแต่ว่าคำนวณออกมามันก็น่าจะมีก็เลย ออกทำเลขเป่ามานำกระตรงพอดีครับผมถูกเพลงเลยครับผมงวดนี้ สำหรับสมาชิกผู้ติดตามก็คงจะ เข้าใจเนาะครับเนาะหรือถ้ามีผู้ เพิ่นเสียเพิ่นเอาไปล่องเสี่ยงโชว์วงการจะหมานครับผมออก22เลขล่างครับผมงวดนี้ถูกครับผม แต่ว่าเลขคู่ต้องขออภัยเนาะครับเนาะของเฮามีแค่63แต่ของเพิ่นออก62ครับผม อ่ะ นี่คือสถิติงวดวันศุกร์ที่23กันยายนเนาะครับเนาะ ออก เดี๋ยวนี้เลยครับผมนี่คือผลออกฉลากของหวยลาวเนาะครับเนาะ เอามาพูดคุยกันมาเบิ่งงวดต่อไปครับผม คืองวด วันจันทร์ที่26กันยา65เนาะครับเนาะ แต่งวดนี้ก็จะ มารับชมติดตามกันครับผมและสำหรับสมาชิกผู้ติดตามประจำก็ขอบคุณหลายๆครับผม แล้วก็ขอให้โชคดีโชคมาน้ำกันเนาะครับเนาะและสำหรับผู้ที่เขามารับชมใหม่หรือเพิ่ง เปิดเข้ามาพอกะ ชมกันไปก่อนก็ได้ครับผมถ้ายังบ่เชื่อเขาว่าเขาจังไดกะ ก่อน เนาะครับเนาะหรือว่าเห็นว่าถูกใจกะช่วยกดติดตามให้นี่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องครับผม สำหรับผู้ที่เขามารับชมใหม่เนาะครับเนาะกับทางช่องเพจน้องนาน channel กับ คำนวณหวยลาวเนาะครับเนาะ งวดประจำวันจันทร์ที่26เนี่ยคำนวณสูตรหนึ่งครับผม วันศุกร์ที่ผ่านมากะสูตรหนึ่งครับผม <coughs> เข่าครับผมเลขเป่า อ่ะมา รับชมติดตามกันครับว่างวดประจำวันจันทร์ของเฮามีตัวใดแน่ สิถูกใจ สมาชิกแน่บอหรือว่าสิใจที่ตรงกันบอครับผมมา ชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮาคำนวณออกมาแล้วครับผม มีน้ำกันเยอะคือเก่าครับผม6คู่คือเก่าครับผม มี38 2 6 0 9 5 3 6 7แล้วก็1 9ครับผม ถูกใจบ่ถูกใจจังไดกะ นำไปพิจารณาครับผม และใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทางช่องเฮากะนำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ มีเข้าบ้างผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นธรรมดาครับผมเพราะว่าตามสูตรคำนวณ หวยประจำวันเนาะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณตามวันจันทร์ ออกวันพุธก็คำนวณตามวันพุธครับผม คือเลขประจำวันเฮามันมีอยู่แล้วเนาะครับเนาะอยู่กับว่าทางช่องเฮาจะคำนวณ จับคู่ถูกบ่ถูกแค่นั้นครับผม อ่ะสำหรับชุด3ตัวโต๊ด ก็มีอยู่3ชุดคือเก่าแล้วครับผม2 4 3 4 5 1 8 5 1ครับผม นี่คือชุด3ตัวตดเนาะครับเนาะ สำหรับชุด3ตัวอีกหนึ่งทางเลือก ให้สมาชิกได้นำไปเปรียบเทียบประกอบกันครับผมว่า เขาบ่เขาจะไหนกับเบิ้งเซ่หลายๆสำนักครับผม นำไปประกอบกับหลายๆอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะตัวไหนถูกใจหรือตรงกันก็นำไปเสี่ยงโชคได้ครับผม นี่คือ ชุด3ตัวตดเนาะครับเนาะ3ตัวตดอ้าวชุด2ตัวล่าง ชุดเลขล่างครับผมบาด มีตัวใดแน่กะ รับชมติดตามกันครับผม4 7 0 5 9 1 2 4 5 8แล้วก็3 1ครับผม นี่ก็ชุด เลขล่างเนาะครับเนาะบ่แน่นอนครับผม บางที่ ออกตกกลับ บ่ว่าจะบนหรือล่างเนาะครับเนาะ บางที่ชุดล่างไปออกบนบางที่ชุดบนมาออกล่างกะ เป็นได้หลายงวดครับที่ผ่านมากะถ้า มีโอกาสได้ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆครับผม บ่แน่นอนครับเพราะว่า คำนวณตามสูตร เนาะครับเนาะมันออกมาจังสี่เฮาได้ตรงเพิ่นออกมาบ่จังได มันกะบอกว่าถูกครับผม แต่ว่ากะในความหวังของเฮากะอยากให้ทุกคน โชคดีเนาะครับทาง ช่องเฮากะนำเสนอ รูปแบบแนวทางครับผมเป็นแค่เพียงแนวทางให้ผู้ที่บ่มีสูตรหรือชอบในการเสี่ยงโชค ได้นำไปประกอบกันเนาะครับเนาะประกอบหลายๆสำนัก หรือประกอบการเสี่ยงโชค นำ ไปเบิ่งกันหลายๆค่ายเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวครับผม กับทางช่องเพชรหนองด่าน channel เนาะครับเนาะ สำหรับชุดเลขวิ่ง หายไปคือเก่าครับผม แต่ว่า ชุดเลขวิ่ง มีกันอยู่3ตัวครับผม มี3 2แล้วก็9ครับผมสามารถเอาไป วิ่งบนวิ่งล่างได้ครับผมถ้าถูกใจเนาะครับเนาะ ทางช่องนำเสนอแนวทางให้เนาะครับเนาะ ชุดเด็กเป่าก็เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็ขอเป็น33 99ครับผม ชุดเลขเป่าเขามีแค่นี้เนาะครับเนาะบ่ต้องเห็นหลาย ถูกคือถูกบ่ถูกคือบ่ถูกครับผม มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ครับผม มีความสงสัยจังใดในรูปแบบการนำเสนอ ถูกใจหรือบ่ถูกใจจังใดกะ ติชมกันได้ครับผม ติชมแนะนำกันมากครับผมทางข้างล่างคลิปเนาะครับเนาะยินดีรับฟังยินดีตอบ ทุกคำถามเนาะครับเนาะทุกคำติชมยินดีน้อมรับครับผมจากทางช่องเฮาเนาะครับเนาะ อ่ะที่นี่ก็จะขอวงกลมไว้ให้เนาะครับเนาะ หรือสมาชิกบ่ ที่เขามารับชมบ่มักนำกะเห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง วงไว้แล้วผู้มักนอกวงกลมหรือในวงกลมก็ได้ครับผมเอาสำหรับชุดล่างของเราก็ขอวงไว้ที่13เนาะครับเนาะ91แล้วก็47ครับผมนี่คือชุด2ตัวล่างเนาะครับเนาะ ส่วนชุด3ตัวก็ขอวงไว้ที่451เนาะครับเนาะ สำหรับสมาชิกผู้เห็นต่างกะ นอกกรอบก็ได้ครับผมที่คิดว่า ถ้าจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะเพราะว่าคนเฮากะมักบ่คือกัน บางที่ก็ออกอยู่นอกกรอบด้วยครับ บางที่ทางช่องเฮากะวงกลม ไว้แบบนี้แต่เพิ่นบางที่ก็มาออกอยู่นอกก็มีครับผมก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาหลายๆงวดเนาะครับเนาะ สำหรับชุด2ตัวบน2ตัวบนก็วงไว้ที่76 26แล้วก็38ครับผม ถ้า เห็นต่างกันไหนกะ ใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่า สิไปจังใดมาจังใด นี่คือ แนวทางหวยลาวงวดประจำวันจันทร์ที่26กันยายน2565ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีโชคมาน้ำกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแค่เพียงแค่นี้ครับผมถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วย กัน กดติดตามให้นะครับผม ลากันไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ